สวัสดีครับวันนี้นะก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับเทคนิคง่ายๆสไตล์น้องเลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงนะครับหรือมาแบ่งปันนะครับวิธีสร้างรายได้นะครับ จากภาพถ่าย ของตัวเราเองนะครับ ทีนี้เราจะมาสร้างรายได้จากภาพถ่ายของเราได้ยังไงบางคนก็สงสัยกันนะครับว่า เอ๊ะ มันจะสร้างรายได้ได้จริงเหรอนะครับ เอ๊ะไอ้นี่หลอกหรือเปล่านะฮะ แต่วันนี้นะฮะ ผมจะมา แชร์ประสบการณ์ให้ดูนะครับว่า เราสามารถสร้างรายได้ จากภาพถ่าย ด้วยตัวของเราเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ งานขายภาพ จาก Shutterstock นะครับหรือว่างานเขียนจาก True ID นะครับ แต่สำหรับผมนี่ถนัดมากที่สุดเนี่ย น่าจะเป็น งานเขียนจาก True นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะเสียงรถเสียงอะไรเพราะว่า วันนี้อยู่ข้างนอกครับผม งานเขียนเป็นงานที่ผมถนัดมากที่สุดและสร้างรายได้ ในแต่ละวันได้มากที่สุดนะครับสำหรับผมเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นผมจะเขียนไว้ค่อนข้างจะหลายเรื่องนะครับ บางคนบอกว่าโอ้ย ประมาณนี้ ยากกว่างานขายภาพ อะไรประมาณนี้บางคน โดนอะไรเล็กๆน้อยๆก็ถอดใจแล้วแต่ผมสำหรับผมเลยคิดว่า งานเขียนง่ายกว่างานขายภาพเยอะนะแต่ว่าก็ทำไปควบคู่กันหลายๆที่นะครับเช่นงานขายภาพบ้าง เราก็เอาภาพจากที่เราขายมาเขียนบ้างเขียนประสบการณ์ในการสมัคร เว็บขายภาพบ้างหรือว่าเขียนไปท่องเที่ยวโน่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ผมก็ จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมเขียนไปเมื่อวานไม่ถึง10นาทีนะเขาก็ตรวจให้ แล้วก็อนุมัติเลยนะครับ ในแต่ละวันนั้นก็จะอนุมัติประมาณ วันละเรื่อง2เรื่องบ้าง4เรื่องบ้าง7เรื่องบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมได้แต่ละวันเงินก็จะเข้าแต่ละวันประมาณ400 700 1,000 บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่ความสามารถของเราเลย ว่า เราจะเขียนวันหนึ่งกี่เรื่อง สำหรับวันทำงานผมไม่ว่างผมก็จะเขียนประมาณวันละเรื่อง หรือประมาณ2เรื่องต่อ1วันนะครับ นี่ผมจะเป็นบทความที่ พาเที่ยวอุทยานหินเขางูนะครับ ในการเขียนเนี่ย อันนี้วิธีการทำภาพหน้าปกนะครับ หน้าปกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ขนาดของภาพก็จะประมาณ 1,600 คูณ 800 นะครับ ก็จะใหญ่มาประมาณนี้ แล้วก็ ใส่ข้อความฝังเข้าไป ในภาพถ่ายหน้าปกนะครับ ในการเขียนเนี่ยก็จะเขียนเป็นเหมือนเราเป็นพิธีกรนะ จัดรายการนำเที่ยวเลยใน YouTube อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นกันนะ บิวอารมณ์ออกมาประมาณนั้นนะครับ สำหรับบทนี้ผมก็จะเขียนประมาณสวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพามาเที่ยวจังหวัดราชบุรี อีกแล้วครับผมนะก็จะบิวอารมณ์ออกมาประมาณนี้นะ กับสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อว่า อุทยานหินเขางู ครับผม อุทยานแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะพลับพลานะครับอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี สถานที่แห่งนี้ห่างจากตัวเมืองราชบุรีแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้นครับผม และเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็จะอ่านให้ฟัง ในบางช่วงบางตอนนะครับ ก็จะบิวอารมณ์ประมาณนี้ เหมือนเราจัดรายการสดใน YouTube นะครับ ทีนี้ผมจะ ออกมาให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นข้อความที่ทางทรูส่งมาให้วันเมื่อวานนะครับ อันนี้ของเมื่อวาน นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เขาก็จะส่งมาให้แต่ละวันแต่ละวันนะครับ เขาส่งมาให้แล้วก็จะอยู่ที่ True นะครับ True Money มันจะส่งมาทางนี้ อันนี้จะเป็นเงินของเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับผม นี่นะครับ อันนี้จะเป็นตังของเมื่อวานนี้สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณเย็นๆเขาน่าจะโอนเข้ามาให้นะครับ สำหรับงานสร้างรายได้ ด้วยภาพถ่าย จากตัวเราเอง เป็นงานอดิเรกนะครับ ที่สามารถสร้างรายได้ด้วยความสามารถของเรา จากที่บ้านว่างตรงไหนก็ทำ เมื่อโลกเปลี่ยนไปเราก็ต้องเปลี่ยนตามครับ อย่ายึด ติดกับงานประจำ จงหางานเสริม ถ้าเราขยันไม่มีวันอดตายครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเรย์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรมาแชร์กัน อย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ